และแล้วในคลิปนี้ก็มาถึงแล้วนะครับที่เราจะมาสานต่อจากคลิปก่อนที่สร้างไว้ซึ่งก็จะมีร้านขายของชำสถานีรถไฟและส่วนอื่นๆที่เรายังทำไม่เสร็จและนั่นแหละครับเราจะมาสานกันต่อทำให้จุดนี้ที่จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในอนาคตก็เดี๋ยวจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับแต่ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่คอมเมนต์กดไลค์กดติดตามแล้วก็กลับไปดูคลิปเก่าๆก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับทำให้ผมรู้สึกว่ามีไฟมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเลยนั่นเองนะก็ขอบคุณมากเลยนะครับเอาละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับกับจุดต่อไปใน Building Project แต่ก่อนที่เราจะไปลุยกันนะครับเดี๋ยวเราไปสำรวจพื้นที่จากคลิปก่อนที่เราได้สร้างไปแล้วกันนะว่าเราทำไปถึงไหนแล้วบ้างถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูคลิปก่อนนะครับก็ฝากไปดูกันก่อนนะแล้วค่อยไปดูตอนนี้นั่นเองนะไม่งั้นเดี๋ยวดูไม่รู้เรื่องเอาละนี่ก็จะเป็นจุดที่เราสร้างจากคลิปที่แล้วนะครับซึ่งตอนนี้ก็จะมีสถานีรถไฟร้านขายของชำแต่ยังมีหลายจุดนะครับที่เรายังไม่ได้เพิ่มเติมเข้ามาซึ่งจากที่ผมลองคิดดูแล้วก็มีความรู้สึกว่าจุดนี้เนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวใช่ไหมซึ่งในอนาคตจะมีทะเลด้วยดังนั้นสิ่งที่ควรสร้างต่อไปนั่นก็คืออพาร์ตเมนต์หรือโรงแรมที่พักเพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยวนั่นเองนะก็จะเป็นจุดนี้คิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่เหมาะสมมากๆเลยล่ะรวมทั้งที่จอดรถสระน้ำและส่วนอื่นๆที่ยังโล่งๆอยู่ก็ทุกคนคิดว่ามันควรจะมีอะไรเพิ่มเติมมาอีกไหมนอกจากนี้ก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปกันมาได้นะครับแต่จะว่าไปทำไมตรงนี้มันแหว่งๆเนี่ยเฮ้ยใครทำเนี่ยเอาล่ะเราจะมาซ่อมแซมจุดที่เสียหายไปนะครับนั่นคือจุดนี้ที่เราจะเพิ่มหญ้าแล้วก็พุ่มไม้เพื่อให้มีความเป็นธรรมชาตินั่นเองนะรวมทั้งจุดนู้นด้วยซึ่งนั่นแหละนะผมเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันดูรกๆธรรมชาติตามสไตล์ซีคราฟนั่นเองนะครับผมต่อมานะครับข้างๆเนี่ยก็จะเป็นตู้กดน้ำถังขยะที่นั่งแล้วก็ผนังผมก็ได้เปลี่ยนให้มันมีลวดลายสักหน่อยหนึ่งนะครับตามด้วยโปสเตอร์หนังตู้โทรศัพท์ตามนี้เลยนะแล้วก็จากคลิปก่อนที่มีคนทักว่าเสาไฟเนี่ยทำไมวางแค่นั้นนั่นก็เป็นเพราะว่างบหมดนั่นเองนะเฮ้ย และแล้วในโซนนี้เราก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยหน้าตาก็จะเป็นเช่นนี้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คจุดๆหนึ่งที่ผมชอบมากเลยนะที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากจังหวัดคาราโบระจากประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง เอาล่ะหลังจากที่เราทำในส่วนนี้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเราจะมาทำโรงแรมอพาร์ตเมนต์เออหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับผมก็จะมาทำตรงนี้นั่นเองนะซึ่งไอเทมที่เราจะใช้ในการสร้างก็คิดว่าน่าจะเป็นอันไหนดีนะเอาเป็นว่าเอาเป็นบล็อกนี้แล้วกันนะครับเป็นบล็อกสีขาวที่มีลวดลายเหมือนกระเบื้องนะครับซึ่งผมก็จะเริ่มจากวางในส่วนนี้ก่อนเลยยาวไปจนถึงประมาณนี้ดีไหมแล้วหลังจากนั้นก็เพิ่มความสูงให้กับด้านข้างนะครับยาวไปเลยนะครับสูงขึ้นไปเลยเพราะว่าโรงแรมนี้จะมีความสูงประมาณ สี่ถึงห้า ชั้นได้เลยนะครับแต่ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะส่วนตรงนี้เราก็ทุบไปเลยเราก็จะมาวางในส่วนของชั้นบนนะครับเพื่อที่มันจะเป็นชั้นสองส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นห้องแล้วก็ทางเข้านะครับก็จะวางความสูงสองบล็อกแบบนี้แล้วกันแล้วก็ด้านบนเพิ่มมาอีกด้วยก็เพิ่มยาวไปเลยจนถึงสุดตรงนี้ส่วนด้านบนเนี่ยเพิ่มมาอีกหน่อยดีไหมเอ้ยไม่ดีกว่าเดี๋ยวไว้ค่อย copy แล้วค่อยมาวางอีกทีหนึ่งเอาล่ะตอนนี้เราก็จะได้สัดส่วนแบบนี้แล้วนะครับต่อมานะครับเราก็จะเอาผ้า ที่มันออกแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นหรือแบบผ้าอะไรที่วางข้างบนไปนะครับเพื่อเป็นทางเข้าแต่พอวางแล้วรู้สึกว่าบล็อกแบบนี้น่าจะดีกว่านะอืมอันนี้ดูแบบลวดลายใช้ได้เลยแล้วก็ตรงนี้เราก็วางปิดไปเพื่อที่จะวางประตูด้านขวาส่วนด้านซ้ายตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นห้องห้องหนึ่งนะครับหรือจะเป็นร้านค้าหรือไม่ก็อาจจะเป็นที่เช็คอินดีไหมแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะตอนนี้ก็วางหลังคาแบบนี้ไปก่อนแบบนี้ได้ไหมอ่ะทำทำไปก่อนดูไปก็ยังดูไม่ค่อยออกเพราะยังไม่เสร็จนะครับ <laughs> อ่ะเพิ่มอีกหน่อยนึงส่วนด้านข้างตรงนี้นะครับเราจะใช้บล็อกสีขาวในการวางนะครับเพื่อให้มีความแตกต่างระหว่างด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างมันจะดูแบบแตกต่างกันนะแล้วก็ความสูงสูงไปจนถึงพอดีกับตรงนี้ไปเลยแล้วก็วางปิดไปจนถึงแบบนี้แล้วหลังจากนั้นทำอะไรกันต่อดีอืมมันก็ต้องเป็นชั้นหนึ่งป่ะก็ชั้นหนึ่งเนี่ยเราวางพื้นก่อนแล้วกันนะซึ่งพื้นเนี่ยเราจะใช้เป็นบล็อกอันนี้ซึ่งมันก็จะเป็นในส่วนของด้านหน้าตัวห้องนะครับแล้วพอด้านหน้าปุ๊บมันก็จะเป็นทางขึ้นลงนะครับของตัวอาคารโรงแรมนะครับบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมไม่ใช้ลิฟต์ล่ะคือผมชอบความแบบมินิมอลแบบธรรมดาธรรมดาดูมีความเก่าก็ออกแนวชนบทชนบทอะไรประมาณนี้นะครับโอเคแบบนี้แล้วก็ทางเข้าเอาเป็นมุมนี้แล้วกันความสูงสามบล็อกน่าจะกำลังดีนี่ก็วางประตูไปเลยประตูสีฟ้าเออรู้สึกไม่เอาเดี๋ยวมันโดดเด่นไปสีขาวดีกว่ามันดูเนียนตาส่วนตรงนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันสูงเกินไปนะครับก็เลยปรับให้มันต่ำลงมาอีกบล็อกหนึ่งนะครับอ๋อเริ่มดูได้แล้วล่ะมั้งนะต่อมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของหน้าต่างซึ่งวางแล้วก็รู้สึกว่ามันติดประตูเกินไปหรือเปล่าโอเค วางแบบนี้แล้วกันนะครับผมก็จะวางสองบล็อกแล้วก็มิเตอร์นะครับแล้วก็ตามด้วยราวตากผ้าซึ่งราวตากผ้าเนี่ยจะวางไว้หน้าห้องเลยนะครับซึ่งผมก็ได้แรงบันดาลใจในการทำอพาร์ตเมนต์โรงแรมอันนี้ก็ได้มาจากการ์ตูนหลายๆเรื่องแล้วก็โซนญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้นะครับก็ทำตามสไตล์cCraftedStudio นั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็เป็นที่ตากผ้าก็วางผ้าไปเลยแล้วทีนี้นะครับตรงระเบียงด้านหน้าเนี่ยผมรู้สึกว่าอยากจะให้มันมีมิตินั่นเองก็เลยใช้บล็อกจิ๋วในการปรับส่วนนี้ให้มันดูมีมิติเพิ่มมาอีกบล็อกหนึ่งแบบนี้เลยนะครับก็วางยื่นไปจนถึงด้านข้างไปเลยนะครับอ่าพอได้แบบนี้แล้วก็จะดูมีมิติขึ้นมาทันทีเลยใช่ไหมล่ะแต่ต่อไปสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือป้ายโรงแรมญี่ปุ่นนะครับซึ่งเราก็จะใช้ตัวอักษรญี่ปุ่นที่เขียนว่าโฮเตลุหรือ hotel นั่นเองแบบนี้ไปเลยผมเขียนถูกหรือเปล่านะไม่แน่ใจทุกคนพอจะอ่านออกไหมมีใครเก่งญี่ปุ่นหรือเปล่า <laughs> ถ้าผิดก็บอกได้นะครับในส่วนตรงมุมนี้นะครับเราก็จะวางถังขยะไปนะครับเพื่อให้มันดูไม่โล่งนั่นเองนะก็จะวางฝาเปิดเออมันติดนะอ่ามุมนี้แล้วกันนะต่อไปก็ปักไฟไปด้วยเพิ่มความสว่างนะครับแล้วก็ตามด้วยคอมเพรสเซอร์แอร์วางสองจุดไปแต่ละชั้นนะครับแต่ทีนี้รู้สึกว่ามันดูแปลกๆไปนะครับกับป้ายเนี่ยผมคิดว่ามันควรจะเพิ่มความสว่างสักหน่อยโอ้มันวางไม่ได้มันติดเนี่ยอยากให้มันติดกำแพงตรงเนี้ยเออเราต้องวางโอ้โอเคเลยเราต้องวางแบบนี้ไปก่อนนะครับนี่เพิ่มความสว่างให้กับป้ายโรงแรมนะครับจะได้โดดเด่นขึ้นมาอีกนั่นเองอ่าตอนนี้ก็ ได้แล้วนะครับกับป้ายชัดขึ้นมาเลยโฮเตลุแล้วทีนี้หลังจากที่เราได้ด้านหน้าแล้วนะครับเราก็จะมาทำในส่วนของห้องกันเลยนะครับซึ่งห้องเนี่ยเราก็จะใช้พื้นไม้แบบนี้ดีไหมแต่พอวางแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันเก่าไปหรือเปล่าทุบไปแล้วกันนะเอาเป็นไม้แบบนี้ดีกว่าเยอะเนี่ยไม้มันดูแบบมินิมอลเช่นเคยนะครับผมส่วนด้านข้างตรงนี้นะครับจะเป็นห้องน้ำนั่นเองซึ่งเดี๋ยวเราจะขอวางพื้นไม้นี้ไปก่อนนะครับซึ่งห้องเนี่ยมันก็จะมีห้องครัวแล้วก็ห้องนอนนะครับและหลังจากนั้นก็ทำการวางผนังรอบๆห้องไปเลยนะครับซึ่งก็จะเป็นห้องสี่เหลี่ยมพื้นด้านในก็จะเป็นลักษณะของตัว L แล้วก็มีห้องน้ำตามที่เห็นตอนนี้เลยนะครับ เอาล่ะด้านล่างนะครับเราก็วางผนังต่อกันเลยซึ่งก็จะวางโค้งไปจนถึงข้างๆของบันไดนะครับในส่วนของบันไดเนี่ยผมจะใช้กระเบื้องในการวางนะครับแล้วก็ตรงจุดนี้เนี่ยผมกำลังคิดอยู่ว่าจะทำเป็นทางเข้าเพิ่มอีกไหมแต่คิดไปคิดมาเอาเป็นกระเบื้องปิดไปเลยแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวทางเข้ามันจะเยอะเกินไปหรือเปล่าแน่พอทำมาขนาดนี้แล้วบางคนน่าจะพอเริ่มดูคุ้นๆในบางจุดใช่ไหมล่ะเพราะว่าผมเอาหลายๆอย่างมารวมกันนั่นเองนะแต่ตอนนี้ยังไม่เสร็จลุยกันต่อโอเคตอนนี้ก็ได้สัดส่วนห้องแบบนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มตกแต่งกันเลยนะแต่ก่อนอื่นเราจะต้องปักไฟกันก่อนนะมันรู้สึกมันมืดมากเลยซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยผมคิดว่าจะทำเป็นห้องนอนนะครับนี่เราก็ต้องวางหน้าต่างตรงนี้ไปด้วยอืมรู้สึกว่าหน้าต่างมันเยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ยเอาแบบนี้น่าจะดีนะอ่ะเตียงนอนแล้วก็วางมุมนี้ก็จะใช้เตียงสีฟ้าแบบนี้แล้วกันนะโอ้ยสีฟ้ามันก็ดูให้บรรยากาศทะเลอยู่นะลวดลายเหมือนทะเลเลยส่วนตรงนี้เนี่ยผมก็จะวางหน้าต่างไปนะครับซึ่งก็จะมีสองจุดเป็นหน้าต่างบานเล็กๆแล้วก็บานใหญ่อืมน่าจะโอเคนะกับหน้าต่างแบบนี้ในส่วนตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอปิดไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งตรงจุดนี้เนี่ยจะเป็นทีวีนะครับนอนดูทีวีมุมนี้โอ้ต่อไปอันไหนต่อดีช่วงนี้ก็จะเป็นการคิดไปคิดมานะครับแก้ไปแก้มาไปเรื่อยนะครับเฟอร์นิเจอร์คือแบบมันเยอะมากเลยเยอะจนเลือกไม่ถูกเลยทีเดียวนะเอาล่ะทีนี้ก็จะมาวางรูปภาพตรงนี้ก่อนแล้วกันนะแล้วก็ตามด้วยเครื่องปรุงนาฬิกาแล้วก็เป็นที่วางตู้ปลานะครับส่วนพื้นเนี่ยผมรู้สึกว่าพื้นไม้มันไม่ค่อยเหมาะเลยนะจะต้องเปลี่ยนเป็นพื้นกระเบื้องแต่ว่าพื้นเนี่ยเอาเป็นพื้นแบบไหนดีอืมบล็อกมันเยอะเดี๋ยวค่อยหาแล้วกันนะเอาเป็นว่าตรงนี้เราวางโทรศัพท์ไปก่อนแล้วก็ตามด้วยโคมไฟนี่วางไฟเออไฟนี่มันก็ดูดีอยู่นะแต่รู้สึกแปลกๆเอาไว้ไว้ข้างนอกน่าจะดีกว่าอ่ะมุมนี้เอาล่ะทีนี้เราก็จะมาทำพื้นห้องครัวกันต่อเลยนะครับซึ่งผมก็จะใช้พื้นกระเบื้องแบบนี้ก็แล้วกันนะน่าจะเหมาะเอ้ยพอวางแล้วมันก็ดูใช้ได้อยู่นะได้ตัดสัดส่วนของห้องด้วยเอาล่ะประตูก็วางไปด้วยนะแต่ก็ตามด้วยรองเท้าตกแต่งนิดๆหน่อยๆนั่นเองนะต่อมานะครับผมยังรู้สึกว่ามันโล่งๆอีกก็ได้เพิ่มกระเป๋าตกแต่งด้วยนะครับให้ feel แบบเหมือนเราเดินทางมาที่นี่แล้วก็วางกระเป๋าตรงจุดนี้เนี่ยผมจะวางพรมด้านหน้าไปด้วยนะครับแต่รู้สึกว่ามันเยอะเกินไปหรือเปล่าเอาเป็นตู้เสื้อผ้ามุมนี้น่าจะดีนะอืมโอเคพอได้แบบนี้แล้วเราก็จะมาทำในส่วนของระเบียงด้านหลังกันเลยนะครับซึ่งระเบียงเนี่ยผมก็จะวางเป็นบล็อกสีขาวแต่ว่ารู้สึกว่ามันจะดูใหญ่เกินไปเราจะต้องใช้บล็อกจิ๋วนะครับในการแก้สัดส่วนนี้ให้มันมีความแบบไม่ใหญ่เกินไปนะเนี่ยก็จะทำการเก็บขอบเก็บมุมด้านล่างแล้วก็วางรั้วแต่ว่ารั้วเนี่ยผมวางแล้วรู้สึกว่ามันดูเล็กเกินไปเอาเป็นปิดอย่างนี้ไปเลยแล้วก็ตามด้วยเก็บ detail เหมือนด้านหน้านะครับโอ้โหบอกเลยว่าบล็อกจิ๋วนี่คือใช้เปลืองมากอะส่วนหน้าต่างเนี่ยก็วางข้างบนไปด้วยให้ดูมีมิติเช่นกันนะครับผมเอาล่ะตอนนี้ก็จะได้ห้องภายในเรียบร้อยแล้วนะครับหน้าตาก็จะเป็นเช่นนี้เลยแต่มันยังโล่งๆอยู่เราต้องเพิ่มให้มันมีความรกตามสไตล์ cCraft นั่นเองนะมุมนี้เนี่ยเราจะวางรูปภาพอืมพอได้แบบนี้แล้วแล้วก็ตรงจุดนี้ วางที่เช็ดมือด้วยแต่เช็ดมือเนี่ยเอาแบบนี้ดีกว่านะอันนี้ก็จะเป็นที่ทำอาหารที่กำลังทอดสเต็กอยู่นั่นเองนะอ่ะเอาเท่านี้ไปก่อนแล้วกันต่อมานะครับห้องครัวเนี่ยเอ่อห้องครัวเราจะต้องวางฝักบัวตรงนี้ชักโครกแล้วก็อ่าตรงนี้จะต้องเป็นอ่างล้างมือนะครับเอาเป็นอันไหนดีอ่างล้างมืออันนี้แล้วกันนะไว้มุมข้างๆกำลังดีจริงๆอ่ะควรจะแบ่งสัดส่วนห้องนะแต่ว่าเนื้อที่มันได้เท่านี้ก็ทำเท่านี้นะครับส่วนด้านล่างอันนี้ก็จะเป็นน้ำยาทำความสะอาดห้องน้ำก็ว่ากันไปนะแล้วก็ตามด้วยพื้นซึ่งผมก็จะใช้พื้นบล็อกสีเขียวอันนี้ไปนะเพราะมันดูเหมาะกับห้องน้ำมากๆเลยแหละเอาละได้แบบนี้แล้วแล้วอ่างอาบน้ำอ่ะมันต้องมีใช่ไหมอ่ะมีก็ได้เล็กๆแคบๆนี่แหละผมชอบเดี๋ยวมันโล่งเกินไปนะเน้นรกๆไว้ก่อนตามสไตล์ cCraftedStudio นั่นเองนะต่อมานะครับเราก็จะวางผ้าเช็ดตัวไว้ตรงนี้แล้วก็ตามด้วยพรมซึ่งพรมก็จะใช้เป็นเอ่ออันนี้ละกันเป็นพรมฟางนะครับเพิ่มอีกหน่อยดีไหมไม่ไม่ไม่อันเดียวพอแล้วแล้วก็วางผ้าเช็ดเท้าตรงนี้ด้วยแต่รู้สึกว่าอันนี้มันเป็นห้องน้ำใช่ไหมออกมามันก็ต้องตัวเปียกป่ะมันก็ต้องเอาพรมไว้ตรงนี้อีกเช่นกันนะครับผมแล้วทีนี้ตรงหน้าต่างเนี่ยผมรู้สึกว่ามันโล่งๆไปใช่ไหมเราจะต้องวางเฟอร์นิเจอร์ไว้ด้วยนะครับของอะไรก็ได้เช่นหนังสือกาแฟแล้วก็ตามด้วยหน้าต่างซึ่งหน้าต่างเนี่ยมันจะต้องวางจากมุมข้างนอกนะครับมันก็จะคล้ายๆก่อนหน้านี้แหละแต่มันต้องวางข้างนอกแบบนี้เลยอ๋อ ทีนี้ก็จะเริ่มมีความลงตัวแล้วใช่ไหมล่ะกับห้องแรกของโรงแรมที่นี่เลยแต่ในระหว่างนั้นนะครับถ้าเกิดว่าที่นี่เป็นกลางคืนเนี่ยมันอาจจะดูมืดได้ก็ต้องปักไฟไว้ตรงระเบียงด้วยก็ไว้มุมนี้แล้วกันแล้วก็ตามด้วยคอมเพรสเซอร์นะครับโอ้คอมเพรสเซอร์วางไว้ตรงหน้าต่างนะคือจริงๆอยากจะวางไว้ตรงระเบียงแต่มันวางไม่ได้ไงมันก็แคบด้วยต่อมานะครับบนเพดานห้องน้ำเนี่ยเราก็จะต้องวางปิดไปนะครับแล้วก็ตามด้วยไฟเอ่อไฟอันนี้ก็แล้วกันนะจะได้ดูไม่มืดแล้วก็สุดท้ายนะครับเราก็จะเอาผ้าม่านเนี่ยวางไว้ตรงหน้าต่างด้วยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวแสงมันจะลอดมาตลอดเวลามันก็ไม่ใช่ไงและแล้วในตอนนี้เราก็ตกแต่งห้องแรกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยรวมก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับ หลังจากที่เราได้ห้องแรกมาแล้วนะครับเราก็จะทำการ Copy เพิ่มอีกชั้นหนึ่งแล้วก็อีกชั้นหนึ่งโดยรวมก็จะมีสามห้องนั่นเองครับและในส่วนชั้นบนนะครับผมก็จะทำเป็นดาดฟ้าซึ่งดาดฟ้าเนี่ยก็จะมีแทงน้ำสองอันนะครับที่วางไว้ด้านบนแล้วก็ตามด้วยทางขึ้นซึ่งแทงน้ำเนี่ยผมก็ได้ออกแบบไปมานะครับเพื่อให้มันเหมือนแทงน้ำที่สุดเท่าที่ทำได้นะท่านผู้ชมคิดว่ามันเหมือนหรือเปล่ากับแทงน้ำเนี่ยเหมือนแหละใช่ไหมไข่มังกรชัดๆโอ้ยน้องใครพูดนะแล้วตรงนี้เราก็จะวางเครื่องควบคุมไฟฟ้าด้วยนะครับหรืออะไรก็ว่ากันไปนะไว้ด้านบนแบบนี้เลยอืมโดยรวมท่านผู้ชมคิดว่ามันโอเคใช่ไหมกับการทำแบบนี้เนี่ยเนี่ยมันอาจจะดูไม่ค่อยสูงมากนะครับแต่คือผมชอบเลยล่ะแล้วทีนี้เราก็จะมาดูภายในกันนะเอ๊ะเดี๋ยวนะภายในรู้สึกว่าเราจะต้องซ่อมเลยนะครับเดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนสีด้านล่างด้วยนะครับไม่ใช่ด้านล่างเดี๋ยวเอาเพดานด้านบน โอ้ดูสิพอเราทำเสร็จแล้วแล้วดูบรรยากาศจากด้านบนรู้สึกแบบโอ้ แต่ว่ามันน่าจะมีทะเลหน่อยนะยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จเดี๋ยวรออนาคตนะครับเดี๋ยวมีทะเลแน่นอนนะ บรรยากาศนี่คือแบบมันได้เลยใช่ไหมเนี่ยแม่เอาล่ะเดี๋ยวเดินลงไปข้างล่างสักหน่อยเช็คทีละห้องเลยนะครับว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าในแต่ละห้องมามาห้องนี้ห้องนี้เหมือนจะเอ่อไม่มีปัญหานะครับเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างก่อนแล้วกันโอ้ข้างล่างนี่เรายังไม่ได้ตกแต่งเลยนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาตกแต่งกันเลยก็แล้วกันเราจะเริ่มจากทางเข้าก่อนเลยนะครับซึ่งผมก็จะใช้กระจกอันนี้มาวางก่อนเลยนะก็วางรอบๆเป็นตัวยูกับหัวนะแล้วก็อันนี้มาวางด้านหน้าไปนี่ก็จะได้ทางเข้าแล้วนะครับส่วนประตูเนี่ยผมจะไม่วางนะครับเปิดไว้งั้นแหละคิดซะว่าเป็นประตูบานเลื่อนนะส่วนตรงนี้ก็จะใช้กระจกวางปิดไปเลยซึ่งห้องนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะทำเป็นร้านซักผ้าตู้หยอดเหรียญน่าจะดีไหมเพราะว่ายังไม่มีเครื่องซักผ้าเลยนะกับโรงแรมนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่เหมาะมากๆเลยนะเอาล่ะลุยตรงนี้เราก็จะเริ่มจากเปลี่ยนพื้นกันก่อนเลยนะครับแล้วก็ตามด้วยเครื่องซักผ้าซึ่งเครื่องซักผ้าเนี่ยผมจะใช้สองสีไปเลยนะอาจจะเป็นคนละยี่ห้อก็ว่ากันไปส่วนพื้นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันแปลกๆกันนะเอาเป็นพื้นแบบนี้ดีกว่านะเป็นอะไรที่ผมชอบที่สุดแล้วกับพื้นแบบนี้เนี่ยมันสวยนะแล้วทีนี้เราก็จะมาแบ่งสัดส่วนของห้องไปเลยนะครับก็จะวางขั้นตรงนี้ไปส่วนห้องนี้เนี่ยก็จะเป็นที่เช็คอินน่าจะดีนะก็จะมีทางเข้าตรงนี้และตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างเพื่อให้มันมีความสว่างของภายในด้วยนะส่วนด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถน่าจะดีนะแต่เดี๋ยวไว้ค่อยทำอีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะมาตกแต่งด้านในกันก่อนนะครับแล้วก็ด้านซ้ายตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นซึ่งอาจจะเป็นห้องเล็กๆหรืออาจจะเป็นห้องพนักงานก็ค่อยว่ากันทีหนึ่งซึ่งผมก็จะวางพื้นก่อนแล้วกันนะครับซึ่งผมก็จะใช้เป็นพื้นไม้วางตรงยาวไปจนถึงห้องเช็คอินไปเลยนะครับแล้วก็ปักไฟไปด้วยเฮ้ยเนื้อที่มันจะพอทำไหมเนี่ยแต่ผมชอบอะนะลองไปก่อนน่าจะได้แหละ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเพิ่มหน้าต่างมาอีกบานหนึ่งน่าจะดีนะส่วนด้านบนเนี่ยผมก็จะวางหลังคาไปเพื่อที่จะให้มันดูไม่โลนนั่นเองแต่ตรงนี้เนี่ยเพิ่มหน้าต่างอีกบานหนึ่งโอเคก็ตามด้วยประตูนะครับแล้วเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยผมจะเพิ่มความเป็นธรรมชาติเข้ามาอีกหน่อยนะครับด้วยการวางบล็อกอิฐตรงนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะวางพุ่มไม้อีกทีหนึ่งนะครับนี่แล้วก็ทุบด้านซ้ายด้านขวาไปด้วยเดี๋ยวมันติดประตูเกินไปนะส่วนพื้นเนี่ยผมก็จะใช้เป็นพื้นอิฐสีขาวตรงยาวไปจนถึงบันไดไปเลยนะครับย่อเออแต่ผมรู้สึกว่าบล็อกอิฐเนี่ยมันสูงเกินไปหรือเปล่าเอาเป็น slab แล้วกันนะนี่แล้วก็วางพุ่มไม้ไปเลยก็จะมีความแบบเป็นธรรมชาติไปด้วยนั่นเองนะจะได้รกๆด้วยหลังจากที่เราตกแต่งรอบๆเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาตกแต่งในส่วนนี้กันซึ่งส่วนนี้เนี่ยเป็นทางลงใช่ไหมซึ่งผมก็ได้ย้ายให้มันพอดีกับด้านข้างของโรงแรมนะครับจะได้ดู balance กันนั่นเองเอาล่ะหลังจากที่ทำได้แล้วเราก็จะมาตกแต่งภายในกันเลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเช็คอินซึ่งเราก็ใช้เป็นโต๊ะสีดำวางรอบๆอย่างนี้ไปก่อนเอ่อได้ไหมเนี่ยอ่ะเดี๋ยวดูสิ โอ้ก็พอโอเคแหละเอ้เดี๋ยวนะผมรู้สึกว่าผมอยากจะตกแต่งห้องนี้ก่อนนะเพราะว่ามันเป็นห้องที่น่าจะทำยากหรือเปล่านี่เราก็แหว่งสัดส่วนห้องไปก่อนแล้วกันส่วนด้านซ้ายทางขึ้นบันไดเนี่ยมันรู้สึกมันแคบไปใช่ไหมผมก็จะใช้บล็อกจิ๋วนะครับทุบให้มันมีความเล็กลงไปอีกหน่อยหนึ่งนี่ก็จะเริ่มกว้างขึ้นมาแล้วบอกเลยว่าบล็อกจิ๋วนี่ใช้คุ้มมากคุ้มจนถึงวินาทีสุดท้ายเลยนะนี่ด้านบนก็ปิดไปด้วยและทีนี้ด้านบนนะครับเราก็จะขยับบล็อกแบบนี้โอเคเอาล่ะทีนี้เราก็จะมาตกแต่งภายในกันเลยนะครับซึ่งภายในเนี่ยจะตกแต่งยังไงดีเนี่ยโอ้โหตรงนี้ก็ต้องใช้บล็อกจิ๋ววางเช่นกันนะครับแล้วก็ตามด้วยไฟ ห้องมันก็จะมีขนาดค่อนข้างจะเล็กไว้สำหรับเก็บของอะนะอ่ะเดี๋ยวเราวางเก้าอี้นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นที่เก็บของเสื้อผ้าก็ว่ากันไปแต่รู้สึกว่ามันดูเก่าเกินไปนะเอาวางเป็นอันนี้ดีกว่านะต่อมานะครับเราก็จะมาทำในส่วนนี้ซึ่งผมจะเริ่มจากเปลี่ยนประตูก่อนเลยเพราะว่าประตูเนี่ยผมรู้สึกว่าไม่ชอบอะนะขอเปลี่ยนเป็นไม้ดีกว่านี่แบบนี้แล้วก็ต่อมาก็จะทำการตกแต่งที่เช็คอินเลยนะครับซึ่งผมก็จะวางเป็นตู้เก่าๆแบบนี้ไปนะอืมน่าจะได้แหละมั้งนะเดี๋ยวลองลองวางไปก่อนครับระหว่างนี้แล้วก็วางตู้ตรงด้านข้างตรงนี้ไปอีกด้วยแล้วก็ตามด้วยคอมเก่าๆส่วนตรงโต๊ะนะครับผมก็จะวางแผ่นไม้นี้ไปด้วยเพื่อให้มันมีมิตินั่นเองนะแล้วผมก็ได้ย้ายตู้จากด้านขวามาไว้ด้านซ้ายด้วยนะครับมุมนี้คิดว่ามันน่าจะโอเคกว่าเยอะนะครับแล้วส่วนที่เหลือก็ทุบไปให้หมดเลยมันดูเก่าไปไงแล้วทีนี้เราจะเอาตู้แบบไหนดีเนี่ยตู้มันมีเยอะมากเลยก็เอาเป็นว่าลองตู้แบบนี้น่าจะดีไหมนี่ก็จะเป็นตู้หนังสือนะครับก็คิดว่าเป็นเอกสารอะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไปนะครับส่วนมุมนี้เนี่ยเราก็จะตกแต่งด้วยธรรมชาตินั่นเองในระหว่างนี้ก็จะเป็นการตกแต่งแก้ไปแก้มานะครับก็จะใส่ที่เลี้ยงปลาแล้วมุมนี้ก็จะเป็นโซฟานะครับซึ่งโซฟาเนี่ยผมก็จะใช้เป็นสีน้ำตาลดีไหมหรือไม่ก็สีน้ำเงินแต่รู้สึกว่าสีน้ำเงินน่าจะเหมาะกว่านะเอาเป็นว่าสีน้ำเงินก็แล้วกันนะครับไว้มุมนู้นเลยนี่จะได้มีทางเดินด้วยส่วนไฟเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเล็กๆไปก็ใหญ่ๆหน่อยนะครับจะได้ดูแบบน่ารักกระดิ่งแมวนะครับแล้วก็ตามด้วยพรมวางพื้นด้านหน้าไปเลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนโต๊ะตู้ปลาสักหน่อยให้มันเป็นเหมือนอันเดียวกันนะครับแล้วทีนี้เราก็ตกแต่งภายในเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาตกแต่งภายนอกกันนะซึ่งเราก็จะวางจักรยานไว้ด้านหน้าก่อนเลยแล้วก็ตามด้วยป้าย Open แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นป้ายต้นมะพร้าวนะครับซึ่งมองแล้วมันมันมองไม่ค่อยออกมันต้องกลางคืนนะนะเนี่ยป้ายมันจะได้ชัดกว่าไงนะแบบนี้แล้วกันนะครับต่อมานะครับด้านในเนี่ยรู้สึกว่ามันยังดูแปลกๆใช่ไหมก็คือเพดานเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนเป็นไม้ทั้งหมดไปเลยนะครับจะได้เหมือนเหมือนกันในแต่ละจุดนั่นเองรวมทั้งที่ซักผ้าด้วยนี่แบบนี้เลยแล้วก็ปักไฟสักหน่อยรู้สึกมันมืดก็จะใช้ไฟเป็นล่องหนนะครับจะได้ดูไม่รกด้วยแล้วในที่สุดในตอนนี้เราก็ตกแต่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับชั้นล่างนั่นเองนะก็จะได้ห้องซักผ้าที่เป็นตู้หยอดเหรียญแล้วก็ที่เช็คอินและโดยรวมทั้งตึกโรงแรมนี้ก็เสร็จทั้งหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะมาตกแต่งภายนอกกันเลยนะครับซึ่งภายนอกเนี่ยเราจะเริ่มจากเคลียร์พื้นที่ก่อนเลยโดยการจัดตัดต้นไม้ปรับพื้นที่ให้มันมีความเรียบยาวไปจนถึงตรงนู้นซึ่งตรงจุดนู้นเนี่ยผมคิดว่าจะทำเป็นสะพานข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับซึ่งสะพานนี้เนี่ยผมก็ได้ต่อเติมให้มันมีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับด้านล่างก็จะเพิ่มโครงเหล็กเข้ามานั่นเองนะถ้าเกิดว่าทำตรงไปเลยเนี่ยมันก็จะดูไม่ค่อยสมจริงใช่ไหมเราก็ต้องเพิ่มโครงเหล็กเพิ่มความแข็งแรงไปด้วยแล้วทีนี้ก็เชื่อมถนนติดไปกับถนนฝั่งนั้นเลยนะครับซึ่งทางโค้งเนี่ยมันก็อาจจะดูแปลกๆนะครับเพราะว่าเออมันคือ Minecraft นะมันก็ต้องเรียมๆหน่อยแล้วก็ตามด้วยทางข้ามม้าลายนั่นเองซึ่งก็ใช้บล็อกจิ๋วในการทำนะครับตรงจุดนี้เนี่ยเราจะทำเป็นที่จอดรถซึ่งที่จอดรถเนี่ยมันก็จะจอดได้ทั้งมอไซค์แล้วก็รถยนต์นั่นเองส่วนด้านข้างมุมนี้ซึ่งที่ทิ้งขยะเนี่ยก็จะทำให้มันแบบรกๆหน่อยนะครับตามสไตล์ซีคราฟนั่นเองแล้วก็ตามด้วยตู้กดน้ำส่วนตรงจุดนี้เนี่ยก็จะเป็นต้นซากุระอีกต้นหนึ่งนะครับแล้วทีนี้เหลือพื้นที่ด้านข้างนะครับเราก็ทำการขยับตึกไปอีกหน่อยนึงนะครับเพื่อที่จะทำเป็นสระว่ายน้ำนั่นเอง ซึ่งสระว่ายน้ำเนี่ยผมก็ใช้บล็อกจิ๋วในการทำนะครับผมเพราะว่ามันทำไม่ค่อยได้นะก็ต้องใช้บล็อกจิ๋วนั่นแหละทำแล้วตามด้วยพื้นเนี่ยผมก็จะปรับเป็นพื้นสีฟ้าแล้วก็เพิ่มน้ำเข้าไปนี่แล้วทีนี้ก็จะได้สระว่ายน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วเราก็ตกแต่งเล็กๆน้อยๆไปนะครับที่นั่งแล้วก็ร่มแบบนี้น่าจะดีนะแล้วก็ส่วนด้านข้างเนี่ยโอ้เชื่อมยาวไปจนถึงตรงนู้นก็ถือว่าได้วิวโอเคเลยนะทีนี้เพื่อให้มีความเป็นธรรมชาตินะครับเราก็ได้เพิ่มดินด้านข้างไปด้วยคิดว่าโอเคหรือเปล่าไม่รู้นะเป็นกำแพงด้านข้างนั่นเองก็ยาวมาจนถึงตรงสุดนี้ไปเลยนะครับโอเคหลังจากที่เราได้ทำกำแพงไปแล้วนะครับเราก็ได้ตกแต่งเพิ่มเติมไปอีกนั่นเองนะก็จะเป็นที่อาบน้ำและส่วนกำแพงเนี่ยผมก็ได้แก้ไปแก้มาก็มีความรู้สึกว่าทำแบบนี้ดูดีกว่านะเพราะว่าเมื่อกี้มันรู้สึกว่าอุดอู้เกินไป แล้วก็ได้ทำการเพิ่มรั้วประตูด้วยนะครับก็เอ่อด้านขวาแบบนี้ดีไหมเนี่ยไม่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 เราเอาไว้ด้านซ้ายและด้านขวาแล้วกันก็เป็นประตูบานเลื่อนนั่นเองนะส่วนจุดนี้เนี่ยเราก็ได้เพิ่มบ่อปลาไปด้วยนะครับเป็นบ่อปลาเล็กๆแบบสไตล์ซีคาร์นั่นเองนะครับให้มีความน่ารักกระดิ่งแมวนั่นเองนี่ก็เนื้อที่พื้นแบบนี้แล้วกันแล้วก็ใช้บล็อกจิ๋วทำเป็นโขดหินวางรอบๆไปเลยนะครับจะได้ดูแบบไม่เรียบจนเกินไปนี่ลักษณะแบบนี้เลยนะแล้วก็เพิ่มต้นไผ่ไปด้วยแล้วก็ตรงนี้อีกนี่ให้มันมีความแบบสไตล์ญี่ปุ่นหน่อยๆหนึ่งนะครับบ่อปลาเล็กๆแล้วก็เพิ่มน้ำเข้าไปเลยนะครับแต่น่าเสียดายนะครับถ้าเพิ่มปลาได้จะดีมากเลยแต่ว่าไม่เป็นไรเรามีที่เลี้ยงปลาเล็กๆก็วางไว้ข้างๆนี้แล้วกันนะครับก็คิดซะว่ามันมีปลาอยู่ข้างในนะครับผมโอเคแล้วก็เพิ่มพุ่มไม้ธรรมชาติอีกนิดหน่อยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับบ่อปลาโอเคแล้วก็ตามด้วยสระว่ายน้ำลักษณะก็จะเป็นตามนี้นะครับผม แล้วหลังจากที่เราได้ตกแต่งภายนอกเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเหลืออะไรต่อดีล่ะทีนี้อืมภายนอกก็เรียบร้อยรอบตึกก็โอเคเฮ้ยแต่เดี๋ยวนะตรงนี้เนี่ยมันยังไม่เรียบร้อยดีนะครับเราก็ได้เพิ่มพื้นตรงนี้มาอีกหน่อยนึงนะครับผมนี่ก็จะเป็นทางลงข้ามไปฝั่งทะเลเลยนะครับแต่ว่ามันติดรั้วหน่อยเอาอ่ะพังรั้วตรงนี้นี่มันเชื่อมไปนะครับซึ่งมันอาจจะดูอันตรายนะครับก็ไว้สำหรับพนักงานก็ได้นะแล้วแต่แล้วแต่จะคิดจินตนาการไปเรื่อยนั่นเองนะโอ้รั้วเนี่ยมันวางไม่ได้อะเสียดายมันวางแล้วมันแปลกๆอ่ะเอาแบบนี้แล้วกันนะน่าจะดีกว่าโอ้โหไม่อยากจะนึกเลยว่าทะเลเนี่ยถ้าทำเสร็จมันจะเป็นยังไงอะนะเอาล่ะป้ายเนี่ยผมคิดว่าเราจะไปใส่ด้านหลังด้วยก็ดีนะครับเพราะว่ามันเป็นที่เช็คอินมันก็ต้องมีป้ายโรงแรมด้วยนะนี่วางตรงนี้ไปเลย อ่ะแล้วก็ปักไฟมุมนี้ด้วยอู้มุมนี้วางไม่ได้มันติดหน้าต่างนะครับไม่เป็นไรเราวางแค่จุดเดียวก็พอแล้วอย่างน้อยมันก็ยังสว่างนั่นเองนะนี่ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับภายในเดินดูสิเหลืออะไรบ้างภายในก็อู้ดูดิบรรยากาศด้านข้างสระว่ายน้ำดูร่มรื่นรู้สึกแบบมันเติมเต็มแล้วมันดูมีชีวิตชีวาไงก็ไม่รู้นะแล้วก็ด้านขวาตรงนี้ก็เป็นที่ซักผ้าที่ซักผ้าเนี่ยผมรู้สึกว่าเออมันยังขาดประตูอยู่นะเดี๋ยวเอาประตูไม้วางแล้วกันนี่แบบนี้แล้วทีนี้เดี๋ยวไปดูด้านบนดิด้านบนโอเคตกแต่งไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็ด้านหลังโอ้โหพอเดินมาข้างหลังแล้วเห็นสระว่ายน้ำกับที่จอดรถมันรู้สึกแบบสร้างแล้วก็เดินชมวิวไปเรื่อยก็รู้สึกแบบสบายใจยังไงก็ไม่รู้นะเดี๋ยวมีใครเป็นบ้างสร้างแบบแล้วก็เดินทัวร์วนไปวนมาอยู่อย่างเงี้ยคือมันรู้สึกแบบมันมันภูมิใจนิดนึงอะนะ อ่าชั้นชั้นบนด้วยนะครับโอ้โหชั้นบนนี่มองยังไงก็ดูดีนะถ้าเกิดว่ามีทะเลเนี่ยมันจะขนาดไหนแล้วก็แทงน้ำด้านบนนะครับนี่เดี๋ยวมีคนบอกว่าเออพี่แทงน้ำเนี่ยมันดูเหมือนอ่ามันดูเหมือนแหละเอ้ยก็สระว่ายน้ำนะครับผมสระว่ายน้ำเนี่ยมันทางขึ้นเนี่ยมันทำไม่ได้นะครับเพราะว่ามันใช้บล็อกจิ๋วในการทำนั่นเองถ้าใช้บล็อกจิ๋วเนี่ยมันจมไปในน้ำบล็อกน้ำมันก็จะหายไปก็ขอไม่ทำแล้วกันนะก็คิดว่ามันก็ปีนขึ้นได้แหละแล้วก็สะพานตรงนี้ก็โอเคอืมแล้วทีนี้เราก็จะเหลือตกแต่งในส่วนอื่นๆกันนั่นเองนะซึ่งเดี๋ยวในอนาคตเราจะมาทำกันต่อนะครับแต่ว่าตอนนี้ขอทำเท่านี้ก่อนตอนนี้คิดไม่ออกเลยว่าจะทำยังไงดีท่านผู้ชมคิดว่าอยากจะให้ทำอะไรต่อในส่วนนี้ก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปกันมาได้นะครับผมซึ่งไม่แน่อาจจะเป็นเออย่านการค้าดีไหมเพราะว่ามันเป็นโรงแรมแล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นที่แบบตลาดหรืออะไรก็ว่ากันไปนะเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วตัวนี้ก็จะเป็นทะเลขนาดใหญ่ไปเลยนะครับซึ่งเราจะต้องมาเติมน้ำโอ้โหเติมน้ำนี่มันจะยังไงเนี้ยเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะครับผมเอาล่ะโดยรวมในวันนี้ก็จะมีความคืบหน้าประมาณนี้เลยนะครับและนี่ก็เป็นสถานีรถไฟโอ้โหเฮ้ยรู้สึกว่ามันอยู่ดูโล่งๆไปนิดหนึ่งนะเดี๋ยวเราเพิ่มกระเป๋าไปด้วยแล้วก็มุมนี้แล้วก็ตามด้วยของตกแต่งเล็กๆน้อยๆนะครับเติมเต็มให้จุดนี้ดูมีอะไรมากขึ้นนะครับแล้วก็แว่นกันแดดด้วยเดี๋ยวหันไปด้านนี้กันนะไม่ไม่ไม่เอาด้านนี้ดีกว่านี่เล็กๆน้อยๆก็เอานะคือชอบไงตกแต่งเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยโอเคก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบในการสร้างครั้งนี้นะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงกันบ้างก็ฝากคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปกันมาด้วยนะครับผมจะได้รู้ว่าท่านผู้ชมชอบไม่ชอบยังไงนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปจะสร้างอะไรกันต่อก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับกับ Building Project โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บาย